งบการเงินที่เราต้องนำส่ง DBD ในทุกๆปีเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะงบการเงินชุดเล็กที่ SME จะต้องนำส่ง จะมีส่วนประกอบทั้งหมด ห้า ส่วนดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือรายงานผู้สอบบัญชีรับอนุญาตค่ะ ตามกฎหมายแล้วนะคะ งบการเงินจะต้องมีการแสดงความเห็นและการรับรองจากผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการรวบรวมหลักฐาน และตรวจสอบข้อมูลทางการเงิน แล้วนำมาสรุปผลเพื่อแสดงความเห็นเกี่ยวกับความถูกต้องในการจัดทำงบการเงิน ให้เป็นไปตามมาตรฐานรายงานทางการเงินนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ งบแสดงฐานะทางการเงินนั่นเองค่ะ งบนี้นะคะจะแสดงให้เห็นถึงฐานะทางการเงินของบริษัทเราค่ะ ว่าณจุดเวลาใดเวลาหนึ่ง ฐานะการเงินของบริษัทเราเป็นยังไง ตัวอย่างเช่น ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทของเรานะคะมีสินทรัพย์ หนี้สิน และก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นจำนวนเท่าใดนั่นเองค่ะ โดยสินทรัพย์นะคะจะต้องมีค่าเท่ากับหนี้สินบวกกับส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ ซึ่งทั้งสามอย่างนี้นะคะ ก็จะแบ่งย่อยๆได้อีกตามนี้ค่ะ สินทรัพย์ หมายถึงทรัพยากรที่อยู่ในความควบคุมของกิจการ และสามารถก่อให้เกิดประโยชน์เชิงเศรษฐกิจต่อกิจการได้ค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน คือสินทรัพย์ที่มีระยะเวลาการใช้ประโยชน์ไม่เกินหนึ่งปี เช่น เงินสดหรือสินค้าคงเหลือ และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ก็คือสินทรัพย์ที่มีระยะเวลาการให้ประโยชน์เกินหนึ่งปี เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือเครื่องจักรเป็นต้นค่ะ ถัดมาคือหนี้สินค่ะ หมายถึงภาระผูกพันที่เป็นผลจากอดีตถึงปัจจุบัน ทำให้กิจการต้องสูญเสียประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ เช่น เจ้าหนี้ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย หรือเงินกู้ยืมเป็นต้นค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นหนี้สินระยะสั้นที่ต้องชำระภายในหนึ่งปี และหนี้สินระยะยาวที่ต้องชำระในระยะเวลาเกินหนึ่งปี นั่นหมายความว่าหากเรากู้หนี้มา ห้า ล้านบาท ในจำนวนนี้จะถูกฉีกแบ่งเป็นสิ่งที่ต้องคืนภายในหนึ่งปีข้างหน้า และส่วนที่เหลือนั่นเองค่ะ สุดท้ายคือส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ หมายถึงสิ่งที่เป็นของเจ้าของ เรียกว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หรือสินทรัพย์ที่หักหนี้สินทั้งหมดออกไปแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยทุนที่เป็นเงินลงทุนที่เจ้าของบริษัทร่วมกันลงทุนในบริษัท ตามสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นแต่ละคน และกำไรขาดทุนสะสม คือกำไรขาดทุนสะสมที่บริษัททำมาหาได้มาตั้งแต่เริ่มเปิดกิจการจนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนที่สามนะคะก็คืองบกำไรขาดทุนนั่นเองค่ะ งบนี้นะคะจะเป็นงบที่รายงานผลประกอบการในฝั่งของรายได้ ค่าใช้จ่าย กำไรขาดทุน ต้นทุนทางการเงิน และภาษีในแต่ละรอบบัญชี ที่สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงานของบริษัทเราเฉพาะปีนั้นๆค่ะ ฝั่งรายได้นะคะจะแบ่งเป็นรายได้จากการขาย รายได้จากการให้บริการ และรายได้อื่น ฝั่งค่าใช้จ่ายจะแบ่งเป็นต้นทุนการขาย ต้นทุนการบริการ ค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายในการบริหาร และค่าใช้จ่ายทางภาษีค่ะ สุดท้ายคือกำไรขาดทุนสุทธิ สิ่งนี้จะสะท้อนให้เห็นว่าหลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว บริษัทของเราจะมีกำไรหรือขาดทุนเหลือเป็นจำนวนเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ส่วนที่สี่นะคะก็คืองบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของเจ้าของนั่นเองค่ะ งบนี้นะคะจะเป็นงบที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงความมั่งคั่งของบริษัทเราค่ะ ว่าตั้งแต่ลงเงินทุนไปผ่านมา หนึ่ง ปี สอง ปีจนถึงปัจจุบันนะคะ เงินที่เราลงทุนไปนั้นมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแค่ไหนค่ะ ซึ่งก็คือการรวมมูลค่าหุ้น ผลกำไรขาดทุนของบริษัท และการหักเงินปันผลที่ต้องจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นในแต่ละปีนะคะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ นักลงทุนมักจะชอบดูงบนี้เป็นพิเศษ เพื่อจะทำการพิจารณาว่าควรลงทุนกับบริษัทของเราดีไหมค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือหมายเหตุประกอบงบการเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะ นักธุรกิจมักจะมองข้ามค่ะ แต่เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะจะเป็นส่วนที่อธิบายรายละเอียดของสี่งบการเงินใหญ่เมื่อกี้ค่ะ ว่าในแต่ละยอดต่างๆเนี่ยประกอบด้วยไส้ในอะไรบ้างนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น ห้า ส่วนประกอบของงบการเงินที่เราต้องนำส่ง DBD ในทุกๆปีนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ